ใครเคยใช้ไหม
มีท่านใดเคยใช้ไหมครับ
แชมพูเปิดเกล็ดผม เคยไหมคะ ตัวนี้คือด่านแรกของเราเลยที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย เชื่อเราฟังเราว่าเราต้องทำยังไงนะคะไม่ใช่เราไปฟังลูกค้าหรือเชื่อลูกค้านะคะเช่นลูกค้าสระด้วยแชมพูสมุนไพรมาไม่ได้หมายความว่าแชมพูสมุนไพรจะไม่ดีแต่แชมพูสมุนไพรมีสารเคลือบ ซึ่ง ทำให้ทำสีฟอกยืด ไม่ได้ตามที่เราต้องการ ยืดตรงแค่ 80% ใช่ไหมคะฟอกสีผมเป็นไงด่างทำสีเป็นยังไง ไม่ติด ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้แชมพูเปิดเกล็ดผมก่อน นะคะพอเราสระผมเนี่ยน้ำมันจะเปลี่ยนสีให้เรานะคะเป็นสีออกเข้มๆ พอเป็นเข้มๆเราสามารถเปิดคุยกับลูกค้าได้เลยว่า คุณลูกค้าคะ ไม่ทราบว่าได้ใช้แชมพูสมุนไพรมาบ้างไหมเขาบอกไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้เลยอะก็ว่าไม่ใช้อ่ะนานแค่ไหนคะ
ไม่ ไม่ได้ใช้
คำว่าไม่ใช้ของเขาอาจจะแค่3เดือนที่เขาไม่ได้ใช้นะจริงๆ3เดือน6เดือนอยู่บนเส้นผมไหมคะอยู่ไหมอยู่ พออยู่แล้วปัญหาเกิดกับเราไหมคะเกิดกับเราไม่ได้เกิดกับลูกค้า ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเราตัวนี้มันเป็นตัวช่วยเราแล้วเนี่ยเรายังสามารถคุยกับลูกค้าได้ว่าคุณลูกค้าได้เคยใช้มาสัก3เดือน6เดือนไหมคะถ้าเขาบอกว่าเออใช่อะไรเงี้ยแต่เขาจะรู้เลยว่าแสดงว่าเรารู้จริง ใช่ไหมคะต่อราคาคุยราคากันได้เลยค่ะเพราะงานมันจะทำยากขึ้นนะคะและที่สำคัญเลยคือ เราสระครั้งแรกใช่ไหมคะน้ำเปลี่ยนสีสระครั้งที่2หมักทิ้งไว้สัก10นาที ให้เขาได้ดึงมันออกมานะคะเราจะได้ทำงานเคมีนั้นๆง่ายขึ้น เนาะวันนี้ไม่แพงด้วยนะคะตัวนี้ไม่แพงด้วยนะคะ
วันนี้เท่าไหร่ครับ
วันนี้เราโปรโมชั่นเนาะสำหรับงานเวิร์กช็อปเท่านั้นนะคะราคาอยู่ด้านหลังได้เลยนะ